ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้เนี่ยมาถึง Oracle อีกหนึ่งชุดที่มีคนถามถึงชุดนี้กันเข้ามานะคะ ว่ายังไม่เคยเห็นรีวิวชุดนี้เลยนะคะ เออ ตอนแรกอะเอาจริงๆแล้วเราเข้าใจว่าเรารีวิวไป <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะ พอดีมาเห็นชุดที่เป็นน่าจะเป็นชุดของพระแม่กาลีเนาะ ก็เลยต้องมีชุดนี้ด้วยอีกหนึ่งชุด เพราะว่าชุดนี้มาก่อนพระแม่กาลีอีกนะคะ ก็คือ Isis Oracle นะคะ เป็นการต้องบอกว่าเหมือนแนวแนวของการชื่นชมกับเทพ เขาเรียกเทพีใช่ไหม เทพีไอซิสอีกหนึ่งองค์นะคะ ที่คุณ Alana Fairchild เนี่ยเขาเขียนไว้ แล้วก็เป็นในมุมของการที่นำเรื่องราวของไอซิสเนี่ยเข้ามาสร้างเป็นหน้าไพ่ขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นในมุมของให้คำให้เหมือนกับให้คำแนะนำให้แนวทางให้วิธีการแก้ปัญหาจัดการกับปัญหาหรือจัดการกับเรื่องราวที่เราเจอในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะอ่ะในชุดนี้เนี่ยก็กล่องจะเป็นแบบสไตล์ของคล้ายๆกับชุดที่เป็นพระแม่กาลีเลยนะคะภาพเนี่ยมีความสวยงามและแปลกตาเหมือนเดิมเลย <laughs> เหมือนเดิมหมายถึงว่ามีความมีความแปลกในการนำเสนอภาพของเทพีอียิปต์องค์นี้นะคะ <laughs> ชุดนี้เนี่ยบอกว่าเป็น Awaken the High Priestess Within คือเขาเชื่อว่าทุกคนจะมีความเป็นแบบมีแบบความเป็น High Priestess อยู่ข้างในอยู่แล้วนะ ปลุกจิตวิญญาณอันนี้หรือปลุกเซนส์อันนี้ให้ตื่นขึ้นตื่นรู้ขึ้นนะ ทีนี้ในมุมของ Oracle ชุดนี้ก็ยังคงเป็นสไตล์ของ Oracle ที่เอาไว้ใช้ในเรื่องของการให้คำแนะนำกับเราเนาะในการที่พัฒนาตัวเองพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองนั่นเองนะคะอืมทีนี้ในส่วนของชุดนี้เนี่ยคนวาดเนี่ยค่ะพอเห็นภาพคนวาดแล้วเอ่อเห็นภาพวาดแล้วเนี่ยทำให้นึกถึงไพ่เอ่อ Oracle อีกสองชุดชุดหนึ่งก็คือนี่ค่ะ Gods and Titans นะคะ Titans อืมแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือ Goddesses and Sirens นั่นเองนะคะสองชุดนี้เนี่ยคนวาดคนเดียวกันค่ะ จะสังเกตได้ว่ารูปภาพที่วาดออกมาเนี่ยมันจะคล้ายๆกันเลยนะคะ นี่นี่นี่เห็นไหมสไตล์จะคล้ายๆกันเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ คนวาดก็คือคุณ Jimmy Manton นั่นเองนะคะ วาดทั้งสามชุดนี้เลยนะจ๊ะก็ถ้าใครชื่นชอบในภาพเหล่านี้นะคะ ก็จะน่าจะถูกใจในชุดของ ไอซิส นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าภาพและความหมายของไพ่ชุดนี้จะมีความแบบ น่าติดตามมากขนาดไหนเนาะ แน่นอนค่ะ คนเขียนคือคุณ Alana Fairchild นะ ทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าพลังงานของนางค่อนข้างเยอะมาก <laughs> อ่ะ unbox กันค่ะ ด้านในของกล่องก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ตัวกล่องมีความแข็งแรงนะคะ กระดาษมาแบบอย่างแข็งแรงมากๆเลย อ๋อ ลืมบอกไปวันนี้เรามีของเล่นใหม่มาด้วยนะคะ <laughs> แสงออกจะค่อนข้างสว่างไปนิดนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูชุดนี้กัน ยังไงดีอ่ะ อืม ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวชุดนี้มาด้วย ด้วยคู่มือแบบนี้นะคะ คู่มือเขาจะค่อนข้างหนามากๆเลยนะคะ แล้วก็มีที่กันรอยแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ อืม <laughs> กันรอย เราว่าเป็นที่คั่นหนังสือก็ได้นะ อันนี้นะคะ คู่มือเนี่ยจะเป็นแบบที่เรียกว่า เอ่อ กระดาษถนอมสายตาเลยนะคะ แล้วก็ชุดนี้เนี่ย เอ่อ ต้องบอกว่าคู่มือเขาจัดเต็มมาก คล้ายๆกันกับพระแม่กาลีนั่นแหละชุดนั้นเนาะ ส่วนชุดนี้เนี่ยจะตีพิมพ์นานมากๆแล้ว ก็คือตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เลยนะคะ แล้วก็ตีพิมพ์อีกที คือชุดนี้เนี่ย หมายถึงว่าตัวเล่มนี้ ตัวสำรับนี้เลยนะคะ ชุดนี้จะตีพิมพ์เมื่อปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะ เราซื้อมาน่าจะประมาณ สองพันสิบเก้า แล้วก็เข้าใจว่า unbox ไปเรียบร้อยแล้วนะ แต่มีคนถามเข้ามาก็เลยไปย้อนดูอีกทีหนึ่ง อ้าว ยังไม่ได้มีการ unbox ชุดนี้ให้ ลืมนางไว้ในตู้ค่ะ แล้วก็นางก็โดนบดบังโดยตุ๊กตาบลายและ <laughs> คุณโดรีนนะคะ ก็พอไปค้นดูก็เลยเจอนะคะ ว่ายังนอนนิ่งอยู่ในตู้ เดี๋ยวเราวันนี้เรามาเลยมาคุยกันเรื่องนี้อีกทีหนึ่งละกันเนาะ เทพีไอซิส เราคิดว่าเพื่อนๆ อ่า ส่วนใหญ่น่าจะรู้จักดีนะคะ หมายถึงว่าเคยอ่านประวัติอะไรต่างๆ พวกนี้ประวัติเขาก็จะมีหลากหลายใช่ไหม มีเป็นแบบตำนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งในส่วนของการที่ เอ่อ เอาเป็นว่าสรุปอย่างนี้ คือเขาเป็น เป็นลูกของตำนานก็จะมีแบบเป็นลูกของเทพีท้องฟ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ใช่เปล่า แล้วก็ในส่วนของ เป็น เรียกว่าเป็น เป็น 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 เป็นเทพ เออ ยุค ยุคสร้างโลกอะ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ เขาก็จะมีสามีใช่ไหม จริงๆเป็นพี่น้องกันนั่นแหละ จะมีไอซิส มีโอซิริส มีเซต มีเนปิ เนปพิส เนปทิส โอ้โห แล้วก็ฮามิคิ เอ่อ ฮามาคิสใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เขาก็ต้องบอกว่าเป็นตำนานเนาะ ก็ ไอซิสเนี่ยเขาก็แต่งงานกับโอซิริสใช่ไหม อ่า แล้วก็ปกครองบ้านเมืองอย่างมีความสุขมาตลอด เรียกว่าเป็นอะไรที่คนรักประชาชนรัก อ่า เรียกว่าอย่างนั้นนะคะ ในส่วนของตัว โอซิริสเขาก็จะมี อันนี้เป็นตำนานหนึ่งเนาะ ก็คือเขาก็จะเดินทางไป ทั่วโลกเพื่อที่จะแบบไปสอน คนเนาะ ให้ทำ เกษตร ทำนู่นนี่นั่น คือ คือเรียกว่าไปช่วยเหลือคนอะ ไปสอนคน ก็จะเดินทางทั่วโลก ทีนี้พอระหว่างที่เดินทางทั่วโลกเนี่ย ก็ให้เมีย <laughs> เอาแบบบ้านๆมากเลยนะคะ ก็ให้เมียหรือภรรยาเนี่ยนะคะ เฝ้าค่ะ เฝ้าหมายถึงให้ปกครองบ้านเมืองแทนชั่วคราวนะคะ ระหว่างที่ตัวเองไปเรียกว่าปฏิบัติราชการไปว่าราชการอะไรประมาณนี้ คือ คือไปทำงานนอกบ้านนะเนาะ อ่า ก็เลยให้ทาง อ่า ไอซิสเนี่ยค่ะ เทพีไอซิสเนี่ยเป็นคนดูแลปกครองประชาชนที่ในเมืองที่ ที่ เอ่อ เออ แล้วก็ ก็เกิดความอิจฉาของเทพ เทพอะไรนะ เทพเซตใช่ไหม ของเซต เซตก็ต้องการที่จะล้มล้าง อ่า อยากด้วยความอิจฉาแหละเนอะ อันนี้ อันนี้คือที่เรื่องเล่าเนาะ พอหลังจากนั้นเขาก็จะแบบ อารมณ์ประมาณว่า เอ่อ ไม่เล่ารายละเอียดเนาะ คือเรียกว่าพยายามจะฆ่าพี่ชายตัวเอง พยายามแล้วพยายามอีกหลายต่อหลายครั้งนะคะ ถ้าใครติดตามอ่านจะทราบว่าเขาฆ่าด้วยวิธีไหนอะไรยังไงพวกนี้นะคะ มันมีความ สนุกสนานมากเรื่อง เรื่องเล่า <laughs> แล้วก็พอท้ายที่สุดก็ ฆ่าได้สำเร็จแหละเนาะ เออ แต่ว่าระหว่างที่ฆ่าครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเทพีไอซิสเนี่ยก็ไปตามเก็บศพมาจนได้ค่ะ ตามเก็บชิ้นส่วนศพนะคะ เพื่อที่จะเอามาประกอบร่างให้เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นผู้หญิงที่มีความพยายามสูงมาก มีความอดทน มีความซื่อสัตย์กับสามีตัวเองมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ไปตามหาชิ้นส่วนจน คือตอนที่อ่านเรื่องไปก็รู้สึกน่ารักดีขำดี คือ เออ ตายแล้ว นี่เดี๋ยวจะกลายเป็นแบบไอ้นี่หรือเปล่า คือเขาเป็นอะไรที่แบบรักสามีตัวเองมากเลยนะ คือซื่อสัตย์กับสามีตัวเองมากเลย แล้วก็ เอ่อ พอ พอแบบ สามีตัวเองเนี่ยโดนหั่นชิ้นส่วนศพเป็นชิ้นๆแล้วเนี่ย ก็ไปตามเก็บมานะคะ จากทุก หัวระแหงทุกแห่งหน แล้วก็หลังจากนั้นก็เอามารวบรวม เอามาสร้าง เอามาทำเป็นมัมมี่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นเรื่องเล่าเนาะ ที่ ที่บอกว่า อ่ะ เขามีความพยายามสูงมาก มีความอดทนสูงมาก มีความซื่อสัตย์ แล้วก็มีความเป็นแม่ด้วยเนาะ พอตอนหลังเนี่ยก็มีลูกนะคะ ซึ่งก็แอบงงๆเล็กน้อยกับตำนานนะคะ ก็อย่างว่าแหละเนาะ เป็นเทพเป็นเทพีอะเนาะ ก็สามารถที่จะมีลูกได้นะ เออ ขนาดว่า ตอนนั้นน่าจะเป็นมัมมี่แล้วหรือเปล่า หรือว่ากลับร่างมาเป็นคนแล้วไม่รู้เนาะ เออไม่ใช่เป็นคน ขอโทษ กลับมาเป็นเทพแล้วนะคะ ก็มีลูกใช่ไหม ก็จะเป็นตัวแทนของความเป็นแม่ แล้วก็ความเป็นเมียที่ดีนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็ยังเป็นผู้หญิงที่มีความเข้มแข็งแข็งแกร่งเนาะ ปกครองด้วยเนาะ เป็นนักปกครองด้วยใช่ไหม อืม แล้วก็เป็นอะไรที่มีความอดทนสูง มีความแกร่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีเป็นเทพ เป็นเทพีที่เขาได้ชื่อว่าเป็นเทพ เป็น เป็นอะไรนะ เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ อ่า ทำให้เรานึกถึง แอบนึกถึง The Empress เลยเนอะ แต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่า คืออาจจะแกร่งมากกว่า The Empress ขึ้นไปอีก The Empress จะมีความเป็น Divine Feminine เยอะมากๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบแนวแบบเก่งด้วย อดทนสูง มีความเป็นแม่ มีความอุดมสมบูรณ์ มีแบบเป็นความคนที่คิดสร้างสรรค์ มีความคิดแบบ เอ่อ เป็นผู้นำ อ่ะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ เขาก็จะยกย่องเทพีไอซิสเนี่ยในมุมนี้นะคะ ซึ่งชุดนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกันก็คือยก เอ่อ จะเรียกว่ายกย่องไหม คือเอา เอาคุณลักษณะหรือเอกลักษณ์ของเทพีไอซิสลงมาทำเป็นหน้าไพ่ชุดนี้นะคะ เอ่อ ถ้าเราดูจากตัวไพ่ของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยค่ะ จะมีแบบแนวของแบบ อ่า เป็น Divine Destiny Divine Guidance นะคะ มีความเป็น Sisterhood ด้วยนะ เออ เขาเป็นแบบนะ เนี่ยค่ะ ก็จะเอาลักษณะแต่ละอย่างของ ของ เอ่อ เทพีไอซิสเข้ามา หรือเรื่องราวของเทพีไอซิสเนี่ยเข้ามาใส่ในหน้าไพ่เหล่านี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน <laughs> อันนี้ อันนี้คร่าวๆเนอะ เล่าให้ฟัง เอ่อ แล้วก็ในส่วนของตัวคู่มือเขาเนี่ย อันนี้จะเป็นเกริ่นนำนะคะ โอ้ Who love me unconditionally นะคะ เขามีความเมตตาสูง ถ้า ถ้าถามในมุมนี้นะ เราว่าเป็นอะไรที่มีความเมตตาสูง คอย แล้วก็เป็นนักปกครองที่แบบช่วยประชาชนของเขาเนาะ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบรักแบบไม่มีเงื่อนไข อ่า อารมณ์นี้นะคะ แล้วก็ อืม อันนี้พูดถึงวิธีการใช้ไพ่เนาะ อ่า ตามคู่มือเนี่ยจะคล้ายๆกันกับคู่มือชุดอื่นๆเลยนะคะ ก็มีวิธีการใช้ไพ่ การเตรียมไพ่อะไรต่างๆพวกนี้ แล้วหลังจากนั้นก็จะมาพูดถึงเรื่องของสเปรดของไพ่เขานะคะ อันนี้จะพูดถึง Golden Sun of Horus ก็อันนี้จะเป็นแบบ โอ้โห ทั้งหมด เก้า ใบนะคะ อ่า แล้วก็ Wing of Isis นะคะ ก็จะเป็นแบบ ห้า ใบแบบนี้เนาะ Work with Ritual and Healings อืม อ่ะ แล้วก็ในส่วนบทถัดมาก็จะเป็นความหมายของไพ่แต่ละใบนะ อันนี้ เอ่อ ความหมายจะค่อนข้าง คือเขาจะอธิบายให้ ให้ค่อนข้างละเอียดเลยนะคะ ว่าใบเนี้ยเรื่องราวเป็นมายังไง เกี่ยวข้องอะไรยังไงบ้างนะคะ อู้ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ให้ข้อมูลไว้ได้เยอะมาก แสดงว่าเขาต้องมีการศึกษามาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ สำหรับคุณเอลาน่านะ อ่าฮะ แล้วก็จะอธิบายว่าสามารถที่จะ อ่า เอามาใช้กับคำถามของเราหรือแปลความได้ยังไงบ้างนะ อืม เนี่ยค่ะ เอ่อ หนึ่งใบเนี่ยนะ มีคำอธิบายไปประมาณสัก สามสี่ หน้าเลยนะเนี่ย นี่ This prayer can be said อ๋อ นึกถึงอีกชุดหนึ่งก็คือนึกถึงพระแม่กวนอิม อ่า เออ ว่าแล้วว่าทำไมคุ้นๆเนาะ <laughs> อันนี้ก็จะคล้ายๆกับของพระแม่กวนอิมเหมือนกันเนาะ ของเจ้าแม่กวนอิมเหมือนกัน ก็คือมีคำอธิบายค่อนข้างเยอะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นเหมือนกับแนวๆของคล้ายๆกับบทสวดนะคะ ด้านท้ายให้ด้วยเนาะ เออ Say um when you feel you have completed enough repeti- repetitions just open your eyes อ่ะ เขาก็จะสาม เขาก็จะบอกคำ มีคำแนะนำให้ด้วยนะคะ หลังจากที่อธิบายข้อความ อธิบายเนื้อหาแล้วนะคะ ก็จะแปลความให้ว่า เอ่อ มี guidance หรือมีคำแนะนำยังไงนะคะ แปลความไพ่ยังไงบ้าง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่า คล้ายๆกับบทสวดอธิษฐานจิต อารมณ์ประมาณนี้ วิงวอนต่อพระแม่ อย่างนี้ อ่า Ritual of the card touch กาตูเช่ <laughs> อันนี้อ่านอีก <laughs> อ่านเล่นๆ อ่านเล่นๆนะคะ อ่า อู้ จะค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ถ้ายังไงเนี่ย ใครที่สนใจชุดนี้อาจจะต้องศึกษาข้อมูลในนี้หน่อยนะคะ แล้วก็จะสามารถแปลความหน้าไพ่เขาได้ดีมากขึ้นเนาะ โอเค ไพ่ชุดนี้จะมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ใบนะคะ คู่มือเล่มหนาแบบนี้มีประมาณ สองร้อย กว่าหน้าเลยนะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็น เอ่อ แนะนำเกี่ยวกับผู้สร้างไพ่ชุดนี้คือคุณเอเลนานั่นเองนะคะ นี่ตรงนี้แล้วก็ผู้วาดนะคะ คุณจิมมี่ค่ะอยู่หน้านี้เนาะ ก็จะบอกนี่ไงเห็นไหมเขาก็จะมีผลงานของคุณจิมมี่ด้วยเนาะว่าทำชุดไหนไว้บ้างแล้วนะคะอ้อเขียน Earth Power Oracle ด้วยนะคะอืมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่รู้สึกว่าโอ้น่าสนใจมากๆเลยนะคะอืมฮึกวานยิน Oracle ใช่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 เอ๊ะ เราจำอะไรผิดหรือเปล่า อืม เนี่ยค่ะ โอเค ด้านหลังก็ไม่มีอะไรแล้วนะ I have loved you since ancient times, dear child of the light, initiate of the soul path. I honor your light and seek to serve your growth. เหมือนกับอารมณ์ว่าเทพีไอซิสเนี่ยเขาจะอยู่ข้างๆคุณคอยดูแลคุณหมายถึงคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ เพื่อให้คุณเติบโตอย่างงดงามสวยงามนั่นเองนะคะ ชื่นชมจริงๆ อารมณ์แบบไพ่ของคุณเอเลนาออกไปในแนวของการนำเสนอเรื่องราวของเทพีหรือเทพผู้หญิงนะคะ แล้วก็นำเสนอในมุมที่เป็นจุดเด่นของเทพแต่ละองค์เนี่ยเนาะว่าเขาจะช่วยให้คำแนะนำอะไรเราได้บ้างเนาะอืมออกไปในแนวนี้เนาะลองสังเกตดูนะ จะมีหลากหลายชุดที่เป็นแนวแนวนี้นะคะทำไมต้องทำเสียงแบบนั้นด้วยเนาะเบาๆ โอเคค่ะ ไพ่ในส่วนของตัวไพ่นะคะ <laughs> เรายังเก็บอย่างดีนะคะเนี่ย ยังไม่ได้แบบทิ้งมันไปเนาะในส่วนของตัวล็อกไพ่นะคะ ไพ่ชุดนี้ออกมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่แบบเออเมื่อกี้ที่บอกก็คือปี สองพันสิบแปด ใช่ไหม ชุดนี้ตีพิมพ์ สองพันสิบแปด แล้วก็ซื้อมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นอะไรที่ไพ่ชุดนี้จะค่อนข้างแบบราคาไม่สูงเลยนะคะ เพราะว่าคิดว่ายังไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากนักในในสมัยนั้นนะ <laughs> ในสมัยนั้นในปีนั้นๆนะ เออ ก็เลยซื้อมาได้ราคาไม่สูง ตอนนี้น่าจะขึ้นไปแพงมากแล้วนะคะ ก็แล้วแต่ตามกาลเวลาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันดีกว่าค่ะ ดูข้างหลังก่อน ข้างหลังไพ่เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นรูปนี้นะคะ เป็นแมลงโบราณ <laughs> เราใช้คำนี้แล้วกัน เป็นแมลงโบราณนะคะ แล้วก็ตัวไพ่เนี่ยจะมีความเคลือบเงามาค่ะ เป็น glossy แบบนี้นะคะ วิงวิงวิงอ่า เดี๋ยวเรามาดูนิดนึง คือต้องบอกว่าถ้าดูจากตัวไพ่แล้วค่ะ ไพ่จะมีความ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ มันงอนิดนึงอะค่ะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยนะคะ มันจะโค้งๆอะค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะโค้งๆหน่อย อ่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวไพ่เนี่ย ตัวไพ่จะ มีเราว่ามันมีความหนาอยู่นะ แต่ว่าด้วยมันมีความยืดหยุ่นนะคะ เนี่ย มันเลยทำให้ตัวไพ่แบบยืดหยุ่นได้ดีเลยนะเนี่ย ค่อนข้างนิ่มเหมือนกันเนาะ โอเค ไม่ได้เป็นแบบกระดาษแข็งขนาดนั้น แต่อันนี้ดูแบบยืดหยุ่นได้ดีนะคะ โอเค มันงอแล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูหน้าไพ่กันเนาะ ในส่วนของหน้าไพ่นะคะ ภาพแรกก็คือเป็นเหมือนกับรวงข้าวนะคะ อย่างที่บอกคือเป็นเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะคะ แห่งความมั่งคั่งสมบูรณ์นะคะ ก็จะเป็น abundance of solstice อันนี้เนี่ยก็จะเป็นภาพของรวงข้าว ซึ่งหมายถึงความอุดมสมบูรณ์แหละเนาะ นี่ค่ะ ภาพนี้สวยไหม Celestial Goddess of Abundance เป็นเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ขอโทษไม่ใช่ความมั่งคั่งนะ เป็นเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะคะ นึกถึงพื้นผืนนาที่แบบมีรวงข้าวเนาะ เออ รวงข้าวสีทอง อันนี้ก็คือแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะคะ Ancient Power Mysteries ค่ะ นี่ ให้ดูภาพ ให้ดูภาพ เห็นไหม สวยไหมเอ่ย Divine Destiny นะคะ ตัวไพ่เขาจะเรียงตามลำดับตัวอักษรมาให้นะคะ อันนี้จะมีความยากนิดนึงก็คือจะไม่ได้มีหมายเลขมาให้ เวลาเพื่อนๆจะ เอ่อ ไปเปิดคู่มือก็อาจจะต้องไล่เรียงตามตัวอักษรไปนะคะ อู้ อันนี้ดู ดู อืม ภาพเหมือนไม่มีอะไรอยู่ในนี้เลยนะคะ Enter the chamber of healing นะคะ ให้คุณเข้าไปสู่ประตูของความ เอ่อ เป็นห้อง ห้องของการ healing เนอะ ห้องของการแบบรักษา ห้องของการเยียวยา Healing in the divine chamber of the Lady Isis ข้างในเนี่ยจะมีเทพี Isis อยู่ข้างในนะคะ แล้วก็เราก็เข้าไปในห้องนี้เพื่อที่จะให้เทพี Isis ช่วยเราเนาะในส่วนนี้ นี่ลูกชายนะคะ ลูกชายของ <laughs> ของเทพีไอซิส ฮอรัส หรือว่าโฮรุสนะ เอ่อ Flower of Life นะคะ แล้วก็ Goddess of หนึ่งหมื่น ชื่อค่ะ Isis นะคะ จะเป็น Endless Emanations of Priestess นะ อืม อยากให้เห็นภาพแบบ มีความสวยนะคะ แต่ว่าถ้าถาม คือ คือมันจะคนละแนว คือคนวาดคนเดียวกัน แต่ว่าก็อาจจะ อ่า เดี๋ยวนะ ขอดูนิดนึง ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจ อืม โอเค เอ่อ เขา เราจำผิดหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเกิดจำผิดขออภัยนะ ถ้าแบบพระแม่กาลีไม่ใช่คนนี้ แต่ว่าแน่นอนคือเป็นของ God and Goddess เมื่อกี้นะคะ ใช่แน่ๆ เป็น Stacy นะ เออ ขอโทษ ไม่ใช่เป็น Stacy เป็นจิมมี่นะคะ เป็นคุณจิมมี่นะ เอ่อ ภาพอะค่ะ จะออกไปในแนวของเหมือนแนวแบบที่เขาชอบเล่นเกมกันนะคะ แฟนตาซีแบบอย่างนั้นนะเนาะ เออ Lady of the Stars นะคะ Princess of Sirius ดาว Sirius <laughs> มั่ว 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 Magic and Ritual เป็นแบบเทพีที่แบบความสามารถหลากหลายมากๆเลยนะคะ Past life present power present present power the many spiritual faces of you Pillar นะคะ เสา Pillar of Light เป็นเหมือนอารมณ์แบบเทพีแห่งแสงอะไรอย่างนี้ด้วยนะ Portal of Light อู้ อันนี้อะไรเนี่ย Power over seven Scorpions นะคะ Proper Burial for Freedom ค่ะ Sacrifice ให้กับ Osiris ค่ะ Lord of the Dead อ๋อ ท้ายที่สุด Osiris ก็เลยกลายเป็นเทพแห่งความตายเงี้ยเหรอ Pyramid of Light นะคะ แล้วก็ Queen of Heaven นะคะ Rising Sun Scales of Balance นะคะ Serpent of Fire Soul Retrieval โอ้ เป็นอะไรที่งามค่ะ ชุดนี้เป็นอะไรที่งามนะ <laughs> Talisman of Potency Charging Secret Object of Power คือข้างล่างเนี้ยก็จะมีเขียนคำอธิบายแหละเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจเรื่องราวอะ เราว่าอ่านจากข้างล่างก็อาจจะยังแปลความได้ไม่เท่าไหร่เนอะ เพราะฉะนั้นคู่มือยังคงจำเป็นสำหรับไพ่ชุดนี้เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ Lapis Lazuli นะคะ Brother in Darkness The Dark Mysteries นะคะ The Lunar Queen ว้าว Truth Unveiled Wings of Isis อ้าว วนแล้วค่ะ โอเค ครบแล้วเนาะ Wing of Isis อืม จริงๆแล้วจะมีอยู่ช่องหนึ่ง ช่อง YouTube ช่อง มีอยู่ <laughs> YouTube อยู่ช่องหนึ่งที่เราตามช่องเขาเหมือนกันนะคะ เขาจะนำเสนอในเรื่องราวของเทพ เรื่องของเทพกรีกโรมันหรืออะไรต่างๆ แนวเนี้ยค่ะ เราชอบมากๆเลยนะคะ เป็นอะไรที่ เดี๋ยวนะ เรารู้สึกว่ากล้องเราตก เป็นอะไรที่แบบ ความรู้เขาเยอะมากๆเลย น่าจะถ้าเราจำไม่ผิด ถ้าจำผิดขออภัยนะคะ สุริยบุตรหรือเปล่านะคะ คือเราชอบช่องนี้มากๆเลยเนาะ <laughs> แล้วก็แอบไปแบบกดติดตามไว้นะคะ แล้วก็ชอบฟังเรื่องเล่าที่เขาเล่าอะเนาะ คือเป็นอะไรที่ความรู้เยอะมากๆเลยนะคะ ก็แนะนำนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจในแนวแบบ แนวเนี้ย เทพีไอซิส แบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองไปตามช่องนี้ดูได้นะคะ ก็เขาจะมีเรื่องใหม่ๆมาให้ มาให้แบบได้ความรู้กันอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ อุ้ย อ่ะ สำหรับไพ่ชุดนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ มีความสวยงาม แล้วก็ในเรื่องของตัวไพ่เนี่ย ตัวการ์ดเองมันจะมีความแบบ เอ่อ ยืดหยุ่นอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ตัวไพ่มันมีความงออะ แต่ว่าการสับไพ่ก็ไม่ได้เป็นผลอะไรเนาะ ไม่ได้ทำให้ยากลำบากเกินไปนะคะ แล้วก็การกรีดไพ่ก็โอเคอยู่นะ เอ่อ ไม่ได้แบบติดกันมากมายนัก ใช้ไปเรื่อยๆก็น่าจะโอเค แต่ว่ามันมีความแอ่นๆน่ะ ไม่ชอบตรงนี้เท่านั้นเองนะคะ ในเรื่องของตัวไพ่มันจะแอ่นหน่อยนึงนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะความบางเขาด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ บาง บางหมายถึงว่าไอ้ ไอ้ตัวเนื้อไพ่มันจะค่อนข้างยืดหยุ่นอะเนาะ มันก็เลยทำให้เป็นแบบนี้นะคะ ในเรื่องของการกรีดไพ่ทำได้โอเคนะ ไม่ได้ยากลำบากมากนะคะ Scale of Balance เป็น Ancient Tantra of เอ่อ Soul ค่ะ เรื่องราวของจิตวิญญาณเป็น Scale of Balance อุ้ย เป็น Scale of Balance นะคะ ก็เป็นอะไรที่เอามาให้ดูหน้าไพ่กันแล้วกันนะคะ กับความงดงามของชุดนี้เนาะ จะเป็น เทพี Isis Oracle เนาะ Isis Oracle ชุดนี้ ก็ อืม ถ้ายังไงเนี่ยเพื่อนๆสนใจไพ่ชุดนี้เราเห็นมีอยู่นะคะ ชุดนี้เรารับมาจากต่างประเทศ <laughs> ตอนนั้นในนี้น่าจะยังไม่มี คิดว่าถ้าเราจำไม่ผิด เออ น่าจะใช่ น่า น่าจะรับมาจากต่างประเทศนะคะ แล้วก็ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือมีอยู่ในร้านหนังสือแหละ แต่ว่าจะเป็นชุดเล็กค่ะ เป็นแบบกล่องเล็กๆ กล่องใหญ่หาไม่เจอ ไม่รู้อาจจะมีก็ได้นะคะ แต่ว่าเห็นเป็นกล่องเป็นแบบ พ็อกเก็ต แบบเขาเรียกอะไรนะ กล่องสักขนาดเนี้ยค่ะ มินิพ็อกเก็ต เออ เป็นพ็อกเก็ตนะคะ เป็น pocket size แบบนั้น ก็จะเล็กขนาดเล็กลงมาหน่อยหนึ่ง เออ น่าจะใช่นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่กล่องขนาดนี้นะคะ ที่เราเห็น ก็ถ้าเกิดว่ายังไงสนใจชุดนี้ลองไปดูได้นะคะ ก่อนที่ราคามันจะแพง คือเราไม่รู้เหมือนกันว่า เราไม่คิดว่าชุดกาลี Oracle จะแพงขนาดนั้นน่ะ เออ คือมันขึ้นแบบทีนึงประมาณแบบเท่านึงอะ เราก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะคะ ชุดนั้นนะ ก็ยังไงลองดูค่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจภาพศิลปะแนวแนวนี้นะ ก็ลองไปหาดู Isis Oracle วันนี้ก็เอามาให้ชมความงามของไพ่ชุดนี้กันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ชมกันด้วยเนาะ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆยังไงกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบายค่ะ